สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Dreamink นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ map ใหม่นะครับของ Champion League นะครับ ก็คือ map ของหุบเขามังกรแดงนั่นเองนะครับ ก็เซตที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็เป็นเซตที่เกินความคาดหมายนะทุกคน เพราะว่าเป็นเซตที่เป็นคุกกี้ตัวเก่านะครับ ก็คือไม่เก่ามากแต่ก็ถือว่าเก่านะครับ ก็คือไฮเดรนเยียนั่นเองนะครับ ซึ่งเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยงของสัตว์เลี้ยงเป็นฟีนิกซ์แล้วก็ผัด2ก็จะเป็น สมุนไพรนะครับทุกคน ส่วนสมบัติเนี่ยก็จะแปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าสมบัติทั้ง3ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นสมบัติที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ คือโดยเฉพาะ2ชิ้นแรกเนาะเฉพาะทางนะส่วน แอปเปิลเนี่ยก็สามารถเล่นได้อยู่บางเซตเนาะ ก็คือด่านเนี้ยมันจะมีความพิเศษตรงที่เยลลี่มันเยอะมากนะครับด้วยความที่มีเยลลี่เยอะแล้วก็มีเยลลี่พูดาวด้วยนะครับก็คือพอเก็บทีนึงนี่คือมันจะมีเยลลี่ออกมาเยอะมากนะครับทำให้เหมาะกับการเล่นใน ที่เกี่ยวกับสมบัติที่มันแบบ เพิ่มคะแนนเกี่ยวกับ เยอะค่ะพวกเยลลี่อ่ะประมาณนี้ทำให้น่าเล่นมากขึ้นเนาะแล้วก็คุกกี้เนี่ยไฮเดรนเยียก็เป็นคุกกี้ที่ผลิตเยลลี่เยอะมากก็คือเป็นเยลลี่ดอกไม้เนาะก็คือเยอะมาก นี่นะครับ แล้วก็ส่วนผัด2ก็จะเป็นสมุนไพรเนาะก็เล่นเป็น ผัด2เพราะว่าผัดด่านท้ายๆมันจะมีเยลลี่หมี่เยอะ ทำให้มันเหมาะกับการเล่นสมุนไพรเนาะทุกคน ก็ไม่ได้เล่นมานานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกม Cookie Run นะครับก็เล่นอยู่แต่ว่าคือไม่ได้มาถ่ายคลิปนะทุกคนก็ไม่ได้มีเวลาเนาะ แต่ตอนนี้ก็พอก็มีกลับมาเล่นได้บ้างเนาะทุกคน ซื้อ ด่านสวยมากทุกคนสำหรับด่านเนี่ยคือเป็นด่านที่ผมตอนแรกรู้สึกว่าทีมงานจะเอาด่านอะไรมาแทนด่านเก่า ก็ไม่รู้เนาะทุกคนแต่ว่าพอด่านนี้มาคือเป็นด่านที่ไม่เคยมีเนาะปกติทีมงานจะเอาด่านย้อมแมวมาใช่ไหมแต่รอบเนี้ย ตั้งแต่รอบที่ผ่านมาแล้วก็คือด่านของคริสต์มาสป้าหมู่บ้านแสนสุขอะไรเนี่ยคือเอาด่านใหม่มาทุกคนก็ถือว่า ไม่ได้ย้อมแมวเอาอันเก่ามาคือแบบว่าเปลี่ยน1-2 เดือนครั้งก็ควรจะเอามาให้เปลี่ยน1เดือนครั้งก็ควรจะเอามาแบบด่านใหม่ไปเลยดีกว่า คือเอาด่านเก่ามามันก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกคุณแค่เปลี่ยนแบบ แค่เปลี่ยนบรรยากาศให้แบบเอาเก่าแค่นั้นเองอ่ะ ก็ชอบนะที่รอบเนี้ย รอบหลังๆทีมงานจะเอาด่านใหม่มาทั้งหมดเลยเนาะก็ถือว่าดี ชื้อไป นี่นะครับทุกคนก็ด่านไอ้ตรงด่านแรกของไฮเดรนเยียคือเล่นยากๆหน่อยนะเมื่อกี้ก็พลาดเหมือนกันแต่ว่าคะแนนที่ผมทำได้เนี่ยก็อยู่ประมาณ650 640ประมาณเนี้ยคือไม่เกินนี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกินนี้ก็คือจะต้องเล่นแบบเก่งๆแล้วก็แม่นแล้วก็จังหวะสมุนไพรเนี่ยต้องดีเพราะว่าที่ผมเล่นน่ะจังหวะสมุนไพรผมยัง ไม่ค่อยดีมากเพราะว่า ตรงจุดตายของไฮเดรนเยียเนี่ยมันยังไม่ค่อยตรงจุดนะทุกคนทำให้สมุนไพรเนี่ยมันจะเสกไอเขาเรียกว่าเยลลี่น้ำเนี่ย ไม่ตรงจุดที่มันจะมีเยลลี่หมีเยอะๆเนาะทำให้ได้คะแนนเยอะตรงจุดนั้น ชี้ นี่นะครับ ก็ patch นี้ก็มีคุกกี้เข้ามาใหม่ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของไทม์เนาะ ก็คือผู้รักษามิติเวลา1ตัวเนาะแล้วก็มีพร้อม skin ด้วย skin legendary มาพร้อม skin มาพร้อมสัตว์เลี้ยงมาพร้อม candy พิเศษเป็นไง เป็นคุกกี้ที่ พิเศษไหมมา1ปีได้ candy เลยทุกคน เป็นคุกกี้ที่ผม น่าจะเป็นลูกรักนะทุกคนเพราะว่า ผมว่าเป็นลูกรักแต่ว่ามันแบบมันเพิ่งมาใหม่มันยังไม่ดูไม่ออกว่าเป็นลูกรักไงแต่ว่าเริ่มแสดงแล้วจบไปแล้วกับ656ล้านก็ทำลายสถิติด้วยนะครับก็ เป็นเซตที่ยังคะแนนตั้งแต้มแกว่งอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นพลาดเนี่ย แบบถ้าเล่นแบบไม่ชนนะคือก็ยังได้คะแนนสูงอยู่แต่ถ้าชนเนี่ยก็ไม่สูงนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง DU ด้วยนะครับ สวัสดีครับ